เอาพี่ว่านะ
สรุปจะไม่ซ้อมใช่ไหม
เอา บอกหลายเทื่อแล้วมาซ้อมมาซ้อมมาซ้อมเว้ยเว้ย
ถ้าไม่ซ้อมจะได้คนอื่นใช้ห้องต่อ
ใครใช้อ่ะ
เหวยเหวยก็มาแอนก็มารอใช้ห้องต่อ
ไหนอยู่ไหน สวัสดีครับมีใครบ้างฮะเอาพี่สแตมก็มาเหรอครับ เอาไม่ใช่พี่เต้นี่หว่า
โอ้
โอ้พี่เต้นะครับเหวยเหวยน้องแอนเอฟแปดนะสวัสดีจ้า โอ้ขอบคุณมากเลยที่มาในวันนี้นะครับ
สรุปคือไม่ซ้อม
อ้าว โอ้ถามหลายรอบแล้วเนี่ยอยากเล่นกีตาร์อยากเล่นกีตาร์เข้าใจไหม
ลืมเนื้อมาก็
อะไรเนี่ยซ้อมทำไมเพลงอะไรก็ไม่รู้อะไรเมียนานาชาติอะไรไม่รู้ ร้องอะไรเมียตั้งหลายชาติสุดท้ายมาตายเมียไทย
ข้างล่างบอกเวียดนามว่ะ
เอ๊ะ แล้วใครวะ จ้าโอเค ค่อยว่ากันพอละไปกันใหญ่แล้ว
สรุปไม่ซ้อมไม่ซ้อมจะเล่นเพลงอะไร
ไม่ซ้อมแล้วเนี่ยจะเล่นโหเพลงนี้อยากเล่นมากเลยเนี่ย ถ้าผมเล่นคุณร้องแล้วกันเพลงนี้ผมอยากจะร้องให้แฟนคลับทุกๆคนที่มาในวันนี้
บังคับด้วย